สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม อะไรเอ่ย เกม PB นั่นเองนะครับ ก็เกม PB นี่ก็เป็นเกมยอดฮิตนะ อันดับหนึ่งก็ว่าได้นะหรือว่าไม่อันดับหนึ่งนั่นเองนะครับ เป็นเกมยิงปืนนะ ซึ่งก็ มีคนเล่นจำนวนมากเหมือนกัน เรามาลองเล่นกันเลย ขั้นตอนแรกให้เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ อะไรก็ได้ขอให้ยาให้เต็ม เข้าไปในห้อง และเลือกห้องที่ต้องการ อันนี้ก็จะเป็นตัวสัญลักษณ์บอกว่าเป็นโหมดอะไร ผม จะเอาโหมดอะไรก็ได้ แต่ไม่มีโหมดที่อะไรให้เลย หาต่อไป พอเลือกได้แล้วกดเข้าไป แล้วจะเป็นการเข้าห้อง ก่อนเข้าห้อง กูขอดูกระเป๋าก่อน นี่คือปืนของผม ก็เป็นตัวเก่าของผมที่จำรหัสตัวเองไม่ได้ ใครรู้เบอร์ GM หรือเบอร์อะไรสักอย่างบอกด้วยจำรหัสอีเมลไม่ได้กับรหัสกาลิน่า โอเคเสร็จแล้วให้เลือกปืน จริงๆไม่ต้องเลือกก็ได้ แล้วกดเริ่มเลย เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคนะครับผมโอ้เมื่อกี้แปลเสียงนะโอเค โอ้ค่อนข้างจะ แหลกนะโอเคไม่แหลกแล้ว อรรถรสในการเล่นนะโอเคครับ นี่ก็เป็นปืนเหมือนเขาเรียกว่าภาษาไทยๆเลยก็เรียกว่า โอ้ยภาษาไทยเลยก็เรียกว่ากะเหรี่ยงนะ แกงกะหรี่หรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ เลยไหนว่าไม่มีตัวให้กูเล่นเลยเนี่ย โหตัวมันกะมากเลย ชิบชิบชิบอ๋อชิบชิบชิบ อยู่ไหนวะสัตว์โอ้ไม่ออกเลยนะครับ โอเค ชิบชิบมีใครอยู่ไหมไม่มี ชิบชิบ ไม่ออกมาเลยนะฮะผม นี่ก็เป็นลูกโม่ที่ผมซื้อมานะราคาถูกๆนะ โอเค ผมไม่มีเลยสักตัว ปะจะไม่มี เอ๊ะ ไม่มีใครเลยเหรอ ปะจะ โอเคนะ ผมก็ เล่นมาได้สัก ประมาณ ประมาณก็เยอะอยู่นะ อันนี้เป็นรหัสเก่านะ เป็นก็ไม่เก่ามาก ประมาณ6 เดือนมั้งนะ โอเค โอเค โอเคนะ ก็เป็นเกมแนวๆอย่างเงี้ยแหละยิงปืนไปมานะ โอเคโอเค อีกค่ะเพื่อนบัวยิงไม่ยิงไม่ยิงมัวนะไม่รู้ตัวมันอยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ้โหงงมากเลยเนี่ย นะปืนนี้มึงเล่นยากมาเลยเนี่ย โอ้แหลก โอเค ชุบโอ้ไม่โดน ชุบ เอาปะจะ What the fuck เสมอเหรอ28-28แล้วแม่งเสือกมาจบใกล้จะจบ ไอ้เวรเฮ้ย ออกแม่งดีกว่า มีห้องเฮียอะไรให้เล่นไหมเนี่ย มีห้องเฮียอะไรเลย เฮ้ยมีห้องอะไรเล่นไหม ลูกซอง ไม่มี เลือกเซิร์ฟใหม่ก็ได้ปะ เซิร์ฟ clan กูไม่มี clan เว้ย เซิร์ฟ16ยังไง snipe เอาเฮีย ยังไง snipe แม่งปั๊มชัวร์แม่งปิดห้องอย่างเงี้ย อะไรเนี่ยอุ๊ บัจจะแมว อุ้ย อุ้ยนี่ เมื่อกี้เจอลูกซองไม่เอาลูกซองด่านคนน้อย เล่นก็เล่นวะ ดูสิโอ้โหไปช่วยฝ่ายตำรวจดีกว่า เราต้องเปลี่ยนเป็นลูกซองเทพ ไม่งั้นเราจะห่วยแตกเอาเปลี่ยนอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร นี่คือลูกซองในตำนาน ที่ผ่านพ้นมาแล้ว500 ล้านปี เราจะมาทดลองเล่นกันนี่นะฮะเห็นไหมรู้นะมันเก่าขนาดไหนนะ พระนเรศวรเลยนะ ผมชอบเรียกว่าลูกซองพระนเรศวรนะ ติดปาก โอ้โหแหลกเลยทีเดียวโอ้โหที่โดเมทิกเป็นไง โอ้โห แหลกชิบหายนะ ใช้ปืนพกแม่ง นี่ ชิบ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  สอง ยิง เชี่ย อะไรอะไร เวนไร แหลก แหลกกูแหลกนะมึงโอ้ตายเลย กดตัว TAB นะจะเป็นการดูจำนวนคนนะ แล้วก็ดู คิวด้วยกับเดทนะ โอเค นี่ฆ่ากูเรียบร้อย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ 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 ไอ้สัตว์ตายไม่ตายหรอกไอ้ โอเค เฮ้ยอาจจะอัดได้ประมาณ10 นาทีกว่านะเนี่ย อาจจะคลิปอาจจะจบไปโดยที่ ตูไม่รู้ตัวนะ โอเค มาใกล้ๆทำไม ไอ้นี่ ไป เวน ไอ้เหี้ย แม่งแวบอยู่ อะไรเทพจุงอะไร มาโดปืนโดปึงอะไรกูเนี่ย โอ้ คนไม่มีตังค์นะคนไม่มีตังค์ เขาเรียกมาโดปืนนะ โดปืนก็ไปก็เท่านั้นแหละนี่โดปืนไปก็เท่านั้น ฝีมือไม่ขึ้นหรอกไอ้หนุ่ม โอ้ยชิบะเอาไป ไอ้คนนี้ใช่วะที่มันโดปืนกูเออ งำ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  แกมาฆ่าใช่ไหม บวชไปเด็ก ลบฟุบ โอเคนะ ชิบชิบ อุ้ยแหลก ไอ้เชี่ยนี่โดนปืนกูเหรอ โดนเอ้ยชิบเอาไปจับนี่ อะไรเล่นอะไรโอ้ยยังไม่รู้เรื่องเลย อะไรอะไรเล่นอะไรเล่นอะไร งำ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  เอ๊ะ เอือเอือแหลกแหลกแหลกเอือถ้าผู้ชมรู้ผู้ชมจะรู้ว่าแหลกขนาดไหนนะ โอเค ไปกันต่อเบยไปชึบเอาไปจะ ไปชึบอุ้ยมีเพื่อนอยู่ตรงตะไลอุ้ยเวน เอาไปจะ เอาไปจะเอือ ไอ้กู โอ้ยภารกิจอะไรเนี่ย ใช้ไรเฟิลจู่โจมคิว4 ครั้งโอ้โห เป็นอะไรที่ไม่ลำบากมากเลย นี่อะไรนะ จะเอาไปจะ ฆ่าได้1 ตัวแล้วก็ตายฆ่า1 ตัวแล้วก็ตายโอ้ฆ่าช่างเทพอะไรเช่นนี้ ระเบิด เนี่ยแวบอยู่อะทำไมแวบนี่ ฮาเลย หาจริงเลย อีตายซะ เล่นหลัง สัตว์เล่นหลังเนี่ยโดนยิงตายโอ้โห เขาจังเทพอะไรเช่นนี้เนี่ย สามเพชรจะแซงข้าแล้วไม่มีปัญญาหรอก จะไม่สามารถแซงข้าได้ ไอ้เวน ไอ้คนที่โดนลูกซองกูเชื่อวะ What the fuck จำที่ผมบอกได้ไหมครับคลิปผมอาจจะ หลุดโดยที่ผมไม่รู้ตัว โอเค ไอ้ชิบไอ้ชิบ เฮ้ยทำไมฆ่าไม่ได้เลยเนี่ยไอ้นี่ก็โดปืนกูอยู่เนี่ย ปืนกรู ปืนกรู เบลอเด็ก เป็นไงเป็นไงโอ้โหไม่กล้าเลยนี่ไม่กล้าถือเลยเด็กเอ๊ะลูกซองอะไรเนี่ย ลูกซองควงใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ลูกซอง ไอ้นั่นนะ ขอไอ้หูลูกซองกูยังอยู่อยู่เนี่ย ว่าจะไม่อยู่แล้วนั่นแหละ ก็จะ แลกแลกแลกผู้เท่าเตา โอ้ เอ้ยนั่นโดนระเบิดเรียบร้อย โอเคนะเราอาจจะอัดได้นานๆแล้วนะ เพราะว่า ก็ไม่จำกัด ยิงขาแม่ง โกรธแล้วนะ บุกแม่งไอ้เวนไอ้เวน มาไอ้สัส ยิงกูทำไมเนี่ย ก็เผือก ไม่ใช่ละ เฮ้ย ปาไป ไอ้ ฆ่าเพื่อนกู ไม่แดกเพื่อนก็อะไรอะไร ไอ้เนี่ยโอ้ยยิงลุมเหรอ ลุมเหรอ ลุมเหรอลุมเหรอ ลุมเหรอ นี่ หมด โอ้ศูนย์หมดแหละเลยตายเลย โอ้ตาย16ไม่ใช่คาย16ตาย14โหเท่มากเลยเนี่ย ท่านผู้ชม มัน โอ้ยโอ้โห ทำไมมันชอบแหลกวะเนี่ย ก็ปกตินะ อัดเกมมันก็ต้องมีการแหลกนะ โอ้โห เดทจะเท่ากับ คิวเลย ตายตายตาย ระเบิดโอ้โหปลาผิดที่ เวน โอ้ยแหลกแล้วนะ โกรธแล้วนะกูโกรธแล้วกูโกรธแล้วนะโกรธแล้ว ยิงยิงหน่อยดิ ตาย นี่ อย่างที่เห็นนะผมยศ3บ้าง3 จุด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 นะ เฮ้ย มันฆ่าเพื่อนกูไอ้เนี่ย อะไร อยากให้กูบุกใช่ไหมมา กูบุกให้ จัดให้จัดให้ จัดให้ ยิงนั่นแหละ เกิดเป็นกูเห็นดาวเลย ใครจะออดให้มึงวะเฮ้ย มึงคิดได้ไงเนี่ย โอ้ แหลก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  ผู้เฒ่าเต่ามาเอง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 เฮ้ยมันแหลกขนาดนี้เนี่ยเอือเอือเอือลดเลือด ไอเวนไอเวนนี่นี่นี่โอ้ชูโอ้เกือบแล้ว ระเบิด จุ่ม นี่ นี่โอ้ยแม่งเอ้ยคิวไม่เข้าเท่ากับเดทแล้ว อีกแค่1 นาทีเท่านั้น ข้าต้องผ่านไปให้ได้ต้องได้ที่หนึ่ง เฮ้ยโจ ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งครับที่หนึ่ง ที่หนึ่งที่หนึ่งนี่ครับโอ้โหฆ่าเด็ดตัวระเบิดด้วยครับเป็นไงเป็นไงครับที่หนึ่งครับไม่มีใครสามารถแซงผมได้ครับที่หนึ่งครับที่หนึ่งครับ โอเคโอเคครับโอ้โหโอ้โหเชี่ยใครดัน โอเคโอเคครับไม่มีใครสามารถแซงผมได้ครับเรือผมจะตายแล้วครับเรือผมตายแล้วครับ มีคนจะเก็บปืนผมครับแต่เขาเก็บไม่ได้ครับอันนี้จะยิงครับเรือหล่นไปแล้วครับ วันนี้ผมรีบร้อนมากเลยนะครับปาระเบิดไปแล้วครับ ชึบ ชึบ เอาไป ตกไปเฮ้ย เฮ้ยยิงปืนด้วยปืนพกอันเดอร์กิอันโดกิเป็นไงอ่ะโอ้โหให้จอเลยโอ้จุโอ้จุเอ้ยวันนี้วันนี้ นี่ดีกว่านี้เฮ้ยเจี๊ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะหน้าตาเขียวเขียว คิปเปอร์ไง เวน เอ้ยที่หนึ่งด้วยที่หนึ่งครับโอ้5 4 3 2 1ครับนี่ครับ5 วิครับ5 วิครับโอ้มีใครแซงผมได้นะครับโอ้เป็นครับ21 21 ต่อ 20ครับไงครับโอ้โห โอ้ได้ EXP นะ275นะได้ตังค์โห184นะโหได้เยอะมากเลยเนี่ยไม่ฝ่ายแพ้มันได้เยอะจังวะ โอเค มาแล้วสิครับ ดีมาก แล้วก็ทำการออกนะ โอเคผมจะเล่น อีกด่านหนึ่งนะมันคือด่านสไนนั่นเองอ่ะ ด่านสไนนั่นเองนะ โอ้ ยศเดิม เอิม What the fuck ไม่เอาแล้ว ออกดีกว่า โอ้ดูแม่งยศนะฮะยศแม่งแบบ Amazing เลย โอ้ย เนี่ยอีกแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ยไอ้นี่ไงโอ้1 ต่อ 1ไม่เล่นหรอก โอ้เอาเซิร์ฟใหม่ดีกว่า นี่เซิร์ฟนี้แล้วกันเซิร์ฟ3ไหนดูซิทำอะไรได้เนี่ย เอ้ยไม่ใช่มีอะไรบ้างเนี่ย นี่ไงปั๊มยศ ยังไม่ถึงขั้นปั๊มนะ ดูก่อนว่ามีคนใช้บาโหลดบาเลตหรือเปล่านั่นไงกูว่าแล้วกูออกเลย ถ้าคนใช้บาเลตนี่โอ้อย่าเข้าไปเป็นไก่เลยนะ แม่งยิงเอายิงเอานะ โอเค นี่ไงโหด่านที่แท้จริงนี่ต้องอย่างนี้ด่านที่แท้จริงโดนใช้บาเลตไหมเอ่ย ทีมค่าเฮ้ยทีมตูใช้บาเลตก็พอใจแล้วมากด สิครับ กดสิครับคุณจะรออะไรครับ กดสิครับ คุณทำอะไรครับ5 นาทีผ่านไป เฮ้ยเราไหนเราต้องเขียนคำต้องห้ามเข้าไปแล้ว ชิง ไม่สามารถพิมพ์ได้ What the fuck เฮ้ยมันจะไปแล้วก็ไปกูก็ไปแล้วไป โอ้ยเล่นด่านที่อะไรนี่เนี่ย ด่าน snipe ไหนเล่น snipe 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 ด่านนี้ไม่ก็เลี่ยนโอ้ด่านนี้ง่าย โอ้นี่โหเพิ่งเล่นเลย อีกฝ่ายแดงดีกว่ากดแม่งเลย เคลียร์ผมวันนี้เราก็จะมาเล่น ในโหมด snipe กันนะ snipe snipe สำหรับผมนี่ก็ snipe ไม่กากนะ ไม่ใช่ snipe แรกนะนี่เขาเรียกว่า snipe หน้า อะไรไม่รู้นะ หน้าแยมหน้าชีดหน้าเหม็นอะไรก็ แล้วแต่ที่คุณจะคิดนะว้าว วันนี้บ้านเล็กนี่ผมแม่งยิง ยิงรถมา เรียบร้อยใจหลับนะ เรือหยุดดอดโดนเรียบร้อยนะอีดอก อีดอก อีดอกโอ้แม่งแย่งเนี่ย อะไรเอือ โดนSG69 ยิงนะ เอือแหลก ชอบแหลกว่ะเนี่ยโหแม่งลุมนี่หว่า ไอเวน นี่ ยศดอกเหรอ เจอยศส้นตีน เจอ เอ๊ะ อันคนเข้ามาอะไรคนหนึ่งค่อยพอใจ100 เปอร์ไม่เซ็นหน่อย โดนมาเล่น อันนี้คือ เฮ้ย ไปลูก กากที่มีจัดโอ้ยมันด่าใครมาเนี่ย ด่ามาเหรอ ด่ามากเลยนะ กลายเป็นโกโก้ครันเลย เคล เฮ้ย ไปไปไปวิ่ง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  ชิบชิบโอ้มีใครไหม ยิงแม่งโอ้ชิบชิบชิบไม่โดนไป ชิบชิบโอ้ไม่โดน แอบก่อนแอบกระสุน ไอ้บาเลตเอาโจ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ออกไปดิ โอ้กาก ชุบชุบ ไอ้บาเลตเราต้องหาวิธีการโดให้ได้นะ รอให้มันตาย เฮ้ยอะไรอ่ะ ชุบโดไหมเชี่ย เฮ้ยโด โดสิไม่โดวะ เฮ้ยไม่ยอมโดอ่ะ โอ้เซ็งเซ็งเซ็งเป็ดเซ็งหมาเซ็งไก่เลย เฮ้ยบาเลตตาย yes เคชุบ ชุบชุบ ชุบ เอาเวแล้วไงเอา ได้บาเลตแล้วนะเอาเชี่ยเท่าเต่าเลยตอนนี้วะไอ้ซ่าเท่าเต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 ่า เท่าเต่า พ่อมันตายเล่นมีดเนี่ย เฮ้ยบาเลตแล้วนะ เราต้องไปโดให้ได้ เราไม่ใช่นักเล่นแล้วเราเป็นนักโดนะ นี่เวน What the fuck I doing ยิงมันยิงมัน นั่นแหละ เฮ้ยเราตามตูดอาเบะไปเฮ้ยไม่ใช่บาเลตไปนะ เฮ้ยจุดเล่นมีดเหรอเล่นมีดเหรอกูเล่นด้วยมั้ยเล่นมีดเหรอ เดี๋ยวไม่ได้โอกา เล่นมีดเหรอโดนโดนโดน แม้แต่บาเลตก็แย่งผมไม่ได้ โอเคครับบาเลตไปครับโอ้บาเลตตายครับเอาเก็บปืนครับเป็นไงครับโอ้โหวิชาเก็บปืนของคุณบอลเกมเมอร์นี่โอ้โหสุดยอดมากเลยนะไม่ใช่สิ บอลเกมทีวีครับโอ้โหดูบาเลตครับโอ้ความแรงของบาเลตครับนี่ครับโอ้โหเป็นปืนที่แม่นยำเฮ้ยไม่ใช่แม่นยำที่สุดในจักรวาลเลยนะครับโอเคนะครับโอ้บาเลตนะ นี่ครับโอ้โหนี่ครับเป็นไงครับโอ้โหเป็นอะไรที่โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ โอเคครับ ต่อครับ ครับ โอ้ จบเลย โดนบาเลตยิงนะครับโอ้โหเป็นพวกเดียวกันเลยนี่เนี่ยฮะครับ โอเคครับบาเลตคนนี้อยู่ไหนครับ บาเลตตายแล้วครับ นะครับ นะครับ บาเลตอยู่นะครับ บาเลตอยู่นะครับ โอเคครับ โดนบาเลตเล่นงานนะ เฮ้ยไม่ โอเคครับ Barrett อยู่นะครับ ออกไปแล้วเหรอครับยังไม่ออกนะครับ อยู่นะครับ คุณ Barrett เขาไปสู่สุคติแล้วนะ แล้วเขาอยู่ไหนแล้วเนี่ยอ๋ออยู่นั่นนะ เอาครับสู้ Barrett ครับ โดน โอ้ย บังเอิญ เนี่ย เอาครับเราตามตูดอาเบะไปไหมครับเพื่อนไม่ใช่ Barrett โอเคนะครับ ตามตูด อาเบะไปนะครับเพื่อนไม่ใช่อาเบะ อาเบะ บังเอิญ บังเอิญสิดี ชิบชูไง โอเคนะครับปืนผมนี่เหมือนกับว่าจะกากมากเลยนะเนี่ยยิงตั้งหลายครั้งยังไม่ตายเลยเฮ้ย Barrett แล้วลงไปไปโดคิงนะฮะ โอเค Barrett ครับเต็มตัวตายครับ โอ้โหเหี้ย อย่าหลับนะ Barrett ยิงครับ Barrett ยิงนี้ผมแย่ง Barrett นะไม่ผู้เท่าเตา ผู้เท่าเต่า เดินอย่างน่าเกลียด เฮ้ยทำไมกูต้องเป็นผู้เฒ่าเต่าตลอดเฮ้ยโอ้ Barrett โดนยิงแล้วครับเอาต้องรีบครับ Barrett บังเอิญนะครับ บังเอิญจริงด้วยนะครับผมโดนยิงครับ โอ้ย เงียบโอ้ Barrett เขาไม่พลาดเลย มีแต่คนคิดจะเก็บ Barrett นะครับ โอเคนะโอ้ Barrett ก็ต้องขี้ไปแล้ว โอเคผมจะได้ Barrett เรียบร้อยแล้วนะ โอเค เราก็ขึ้นมาบนนี้นะแล้วก็มาดูนะว่าจะมีคนมาหรือเปล่าไม่มีก็เราก็ลงไปนะครับ โอเคเราเล่น Barrett ครับ อะไร โอ้ แม่งเล่นมีดนะฮะไอ้เกรียน นะครับผม การเล่นมีดใน snipe นี่ไม่น่าจะมีเลยนะ ผมว่าไม่น่าจะมีมีด ในโหมด snipe แหละไม่แนะนำเลยด้วยซ้ำ มันเหี้ยมาก แม่งโอ้ Barrett อ๋อเรียบร้อย แม่งเอ้ย Barrett ยิงกูหาอะไร เฮ้ย Barrett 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 ชาวแก๊งเก็บ Barrett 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 นี่ ไม่โดนเป็นไงโอ้โหตาย โดนกูหลอกโง่ Barrett ตายกัน โอเคเราหลบก่อน Barrett นี่ก็จะมีความแรงตรงที่มันยิงตรงด้วยนะนี่ นะครับโอ้ อย่างลักษณะเหมือนกับว่ามันตรงมากเลยนะครับดูนะครับ รับยิงตุบ ตุบ ดูนะครับ ตรงมากเลยนะ โอเค กูมาเล่น PB หรือกูมารีวิว Barrett มาเนี่ย ดูนะครับ สมมติเราจะยิง รูปภาพนะครับ สมมติผมยืนอย่างนี้ปะชุบชุบปะชุบชุบปะชุบปะชุบดูนะครับโอ้โหเป็นไงครับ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  เป็นไงครับ เล็งยิงนะครับ นี่คือเอฟเฟกต์นะครับ เคยเราลองไปยิงกับคนปกติดูนะฮะ แล้วมาดูกันว่าผมจะยิงได้หรือเปล่า ปังเอิญ โดนมันยิงมากกว่านะฮะ โอ้ผมก็ใช้ปืนนี้ไม่เป็นเหมือนกันนะมันหนักๆนะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ชอบตรงที่มันมีความแม่นยำนะ กับ ความแรงเยอะมากเลย โอเคนะ เรียน อะไรอยู่บนเอื้อ ใครว่ากากมีดวะ เอื้อ Barrett ครับ Barrett เขาจะ ดองอโดเคนเมื่อเปล่านะฮะเอื้อ Barrett อโดเคนเรียบร้อย อย่างเป็นดอโดเคนอโดเคน เดี๋ยวใส่ โอเคกดต่อ โอเคนะได้เก็บ Barrett อีกครั้งแล้วนะ โอเคเราจะเล่นแบบของจริงแล้วนะจัดเต็มนะ โอเค เรารอก่อนโอ้ย Barrett เขายิงแบบ เขาต้องยิงอย่างรวดเร็วนะคะ Barrett มันเป็นปืนที่หนักนะเลยเราต้องยิงแบบ พอประมาณนะ โอเค เย็นค่ะ นี่ถ้ามีความแม่นยำมากเลย โอเค Barrett มึงแบบมึงอย่าเพิ่งตายนะมึงกูเชื่องช้างเท่าเต่ายังปกป้องด้วยเวน โอเค โอเคนะเอาเฮียนี่เลยโกงเหรอไอ้สัส โกงเหรอ What the เอื้อเอื้อเอื้อได้รับเลยนะครับ หมดเวลาที่กำหนด โอเคนะครับ ผมวันนี้ก็ไม่ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ล้อเล่นนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่รีวิว Barrett เข้าไปแล้ว ก็ได้เวลานอนแล้วนะครับ พรุ่งนี้ผมยังไม่ปิดเทอมนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียง เท่านี้แล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ bye bye นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นคลิปอะไรก็ไม่รู้นะครับ วันนี้ผมก็แค่มารีวิวเล่นๆนะครับ โอเค bye bye